ในตอนครั้งแรก หลังจากที่เปลี่ยนลิ้นหัวใจแล้วเนี่ยนะครับ คุณหมอนัด ผมจำได้ว่าทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้งประมาณหกเดือน แล้วก็ในในการที่ไปโรงพยาบาลทุกเดือนเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปตรวจค่า ไอ เอ็น อาร์ โดยการเจาะเลือดที่แขน เหมือนกับที่เราตรวจน้ำตาลคอเลสเตอรอล ก็ดูดเลือดไปหลอดเริ่มเลยนะฮะ ตอนนี้ในการที่ไปเนี่ยนะครับ คือนอกจากต้องไปนั่งรอรอคิวเจาะเลือดแล้วก็ต้องนั่งรอคิวเพื่อที่ให้ให้คุณให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยเช็คเลือด ก็ตกครั้งหนึ่งก็ตกประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะได้พบแพทย์ นี่การที่เราไปเช็คเลือดไปตรวจเลือดทุกเดือนเนี่ยนะครับ เดือนละครั้งเนี่ย สมมติว่าเดือนนี้ค่าปกติ เดือนหน้าค่าผิดไป เราก็จะมีความรู้สึกไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ถ้ามันมากไปน้อยไปเนี่ยในช่วงเดือนหนึ่งที่เราจะต้องรอเพื่อตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันเราก็มีความกังวลใจตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้หลังจากที่ที่คุณหมอเช็คหกเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ พอเห็นแล้วว่าค่า ไอ เอ็น อาร์ เนี่ยมันมันปกตินะครับ ก็นัดไปเป็นสองเดือนครั้ง สามเดือนครั้ง ตอนนี้หลังจากที่ที่ทางคุณหมอได้ทดลองให้พวกผมนะฮะได้เข้าเข้าไปอยู่ในโครงการคลินิกวอร์ฟารินนะคือหมายความว่าเราสามารถตรวจค่า ไอ เอ็น อาร์ ได้ด้วยตัวเอง โดยใช้เครื่องตรวจนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโครงการที่ว่าเราตรวจทุกอาทิตย์ พอตรวจทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าค่าของของเลือดเนี่ยจะขึ้นนิดหน่อยลงนิดหน่อยเนี่ยแต่อยู่ในค่าที่ยอมรับได้เนี่ยเรามีความมั่นใจในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นนะ ครับทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้เครื่องเนี่ยนะครับ คือผมเองผมเจอด้วยตัวเองเมื่อตอนที่ที่ทานเจเมื่อเดือนที่แล้ว คือจริงๆแล้วเนี่ยค่า ไอ เอ็น อาร์ ของผมจะต้องอยู่ระหว่าง สองถึง สองจุดห้า ตอนนี้พออยู่ในช่วงเทศกาลกินเจนะผมก็ผมก็เข้าเจนะฮะ ซึ่งจริงๆเราก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าเราทานผักมากไปนิดนึงเนี่ยมันจะมีผลได้ผมจำได้ว่าผมเข้าเจวันจันทร์ แล้วก็ผมต้องตรวจค่า ไอ เอ็น อาร์ ทุกวันพฤหัส พอเข้าเจวันจันทร์ประมาณพฤหัสมาตรวจดูครั้งแรกก็ได้ หนึ่งจุดห้า คือนั้นตกใจมากเพราะว่ามันจะต้องอยู่ สองถึง สองจุดห้า ก็โทรไปถามคุณหมอ คุณหมอบอกว่า บอกคุณหมอแล้วบอกคุณเภสัชนะว่าผมทานเจอยู่ คุณเภสัชเลยบอกว่างั้น เปลี่ยนผักได้ไหมไปทานผักพวกอย่างที่บอกอะคืออย่าทานผักใบเขียวเยอะ ผมก็ลองดูนะฮะพออีกอาทิตย์หนึ่งต่อมานี่ก็ยังไม่ได้ออกเจก็ตรวจอีกก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ด ก็ยังต่ำอยู่ดี ก็เลยโทรไปบอกคุณคุณพยาบาลอีกคุณพยาบาลบอกอดใจนิดนึงเดี๋ยวออกเจแล้วลองดู ตอนนี้พอออกเจแล้วนะครับวันพฤหัสผมมาตรวจใหม่ก็ได้เป็น สองจุดสาม อีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาก็เป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสี่ สองจุดศูนย์ ซึ่งตัวนี้ผมก็เลยทำให้ให้เรามีความสบายใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเราตรวจแล้วแล้วเราเจอว่าเราต่ำเกินไปมากเกินไปเนี่ยเรารู้แล้วว่าผิดปกติเราสามารถควบคุมตัวเองได้โดยการทานอาหารหรือว่าปรับอาหารให้มันมันถูกต้อง อันนี้ก็สามารถทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้สุขสบายขึ้น แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะซึ่งคือผมตรวจคอเลสเตอรอลแล้วหมอบอกว่าคอเลสเตอรอลมากไปนิดนึงคือจริงๆมันไม่เกินสองร้อยผมอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบแปดก็เลยลองทานดอกคำฝอย <laughs> ก็ปรากฏว่าค่า ไอ เอ็น อาร์ ก็ผิดไปอีกนะฮะค่า ไอ เอ็น อาร์ มากขึ้นประมาณ สองจุดห้า ก็เลยหยุด พอหยุดก็ลดลงซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วใช่หรือไม่แต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้ว่าถ้าเกิดว่าเราทานอะไรที่มันผิดปกติจากที่เราเคยทานอยู่เนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังพอเราตรวจปั๊บถ้าเราหยุดแล้วตัวเลขมันตรงลงมาหยุดในช่วงที่เราไว้ใจได้นะก็ขอให้อย่าไปทานอาหารอย่างนั้นมากเกินไปถ้าถึงแม้ว่าเราจะต้องทานยาวาฟารินไปตลอดชีวิตเนี่ยนะฮะแต่มันหมายความว่าเราจะต้องไปกังวลอะไรกับมันมากนักนะครับจริงๆแล้วค่า ไอ เอ็น อาร์ ที่มากำหนดชีวิตของเราเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้นะฮะมันจำเป็นเพราะไม่งั้นมันจะเป็นมีผลอย่างที่ผมบอกงั้นการที่คุณหมอได้ได้ทดลองให้พวกผมได้เข้าโครงการคลินิกวาฟารินเนี่ยนะฮะตอนแรกผมก็มีความวิตกนะครับว่าว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างไรจริงๆถ้าให้ผมคือผมคุ้นเคยกับระบบของโรงพยาบาลที่เราต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลได้ค่ามาจากโรงพยาบาลหมอบอกงั้นหมอบอกอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องมาดูแลตัวเองโดยการมีค่าตัวนี้เป็นตัวกำหนดแล้วเนี่ยแรกๆก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่พอหลังจากที่ได้ได้ลองใช้เครื่องดูนะครับแล้วก็ติดตามผลของตัวเองที่เกิดขึ้นดูเนี่ยก็พบว่าเราใช้ชีวิตได้สุขสบายขึ้น